ฆังนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องในยุคปัจจุบันเลยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะนึกถึงเรื่องราวของพระคาถาชินบัญชรนะครับ แล้วก็อีกเรื่องราวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับวัตถุมงคล นั่นก็คือพระสมเด็จวัดระฆังนั่นเอง พระสมเด็จวัดระฆังนั้นนะครับ ได้สันนิษฐานว่าสร้างมามากกว่า 100 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สร้างขึ้นณวัดระฆังโฆสิตาราม ด้วยความวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดระฆังแห่งนี้นั่นเอง ความนิยมของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยังไม่เสื่อมคลายเลยนะครับ จากนักนิยมพระเครื่องทุกระดับ ต่างก็มีความหวังว่าสักวันเนี่ยจะขอมีโอกาสเป็นเจ้าของสักองค์หนึ่งนะครับ แม้ราคาปัจจุบันนี้นะครับ จะสูงถึงหลักล้านนะครับ แล้วก็หลายสิบล้านก็มีนะครับ จนกลายเป็นวิญญาณปรารถนาของนักนิยมพระเครื่องตลอดมา มีเรื่องราวกล่าวกันว่า พระสมเด็จนะครับ ก็คือจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง เป็นวิญญาณปรารถนาของมหาชนนักนิยมพระเครื่องทุกระดับ ต่างขวนขวายหาทางที่จะเป็นเจ้าของมาให้ได้สักองค์หนึ่งในชีวิตนี้ ทว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ความหายากและความสูงค่า สูงราคาทำให้พระสมเด็จเปรียบเสมือนดวงดาวที่ระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้า ที่นักเลงพระผู้มีความปรารถนาเนี่ยได้แต่แหงนหน้ามองนะครับ อันแรงกล้านะครับ แต่มิอาจที่จะเก็บมาไว้กับตัวได้ ก่อนที่จะกล่าวเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ผมจะขอกล่าวเรื่องราวของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแบบคร่าวๆก่อนนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยท่านถือกำเนิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 นะครับ ในช่วงรุ่งอรุณนะครับ ในรัชสมัยของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะครับ เมื่อถือกำเนิดมาแล้วนะครับ ท่านมีร่างกายที่ค่อนข้างเล็กนะครับ โยมมารดาจึงให้นามท่านว่าโตนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แก่บุตรชาย โยมมารดาเนี่ยได้ย้ายมาทำการค้าขายอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็เมื่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยมีอายุได้ 12 ปี โยมมารดาได้นำไปบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดสังเวช มีพระบวรวิริยะเถระเป็นพระอุปัชฌาย์ได้เล่าเรียนปริยัตินะครับ ในสำนักวัดสังเวชและวัดอินทรวิหารจนแตกฉาน และท่านก็ได้ทำการอุปสมบทเป็นนาคหลวงนะครับ ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เจริญในธรรมจนได้เป็นพระธรรมกิติ พระเทพกวี และสมเด็จพระพุทธจารย์ อเนกสถานปรีชา ครองวัดระฆังโฆสิตารามจนกระทั่งมรณภาพเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 สิริรวมอายุนะครับ ท่านก็มีอายุได้ 85 ปีนะครับ 65 พรรษา สำหรับเรื่องราวอภิญญาจิตนะครับของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้น ก็มีเรื่องราวมากมายนะครับ ก็มีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เรื่องราวของการรู้หวยนะครับ เรื่องราวของหวยกับคนไทยเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็มักจะให้พระใบ้หวยเนี่ยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระพุทธจารย์โตแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่าหวยกอขอนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยก็ ท่านเนี่ยก็ไม่ได้ใบ้หวยอะไรนะครับเพียงแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็กล่าวขานกันไปนะครับว่าท่านเนี่ยมักจะใบ้หวยทำให้คนถูกหวย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ชาวบ้านเนี่ยก็มักไปตีหวยกันเองนะครับ ดังเช่นกรณีหนึ่งนะครับ เมื่อครั้งที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ได้ทำการซื้อแตงโมนะครับ ที่จวนจะเน่าเนี่ยจาก พ่อค้าและแม่ค้านะครับ ซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะครับ ซึ่งก็ซื้อหมดทั้งเรือเลยนะครับ ทีนี้ท่านเห็นว่ามันใกล้จะเน่าแล้วนะครับ ท่านก็เลยให้นำแตงโมนั้นนะครับ เททิ้งน้ำทั้งหมดเลยนะครับ วันนั้นเนี่ยมีประชาชนสองฝากฝั่งแม่น้ำเนี่ย ก็ร่ำลือว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตได้ซื้อแตงโมแล้วก็ทิ้งน้ำ คนที่ คิดเรื่องหวยนะครับ ก็พากันแทงหวยนะครับ ก็คือ ตีหวยนั่นเองนะครับ ก็ ตีหวยเป็นตอเรือจ้างนะครับ วันนั้นก็ปรากฏว่าออกตอเรือจ้างทั้งเช้าและบ่ายนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการออกหวยสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องราวนี้นะครับคือเป็นการออกแบบตัวอักษรนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปศึกษาดูเรื่องราวประวัติศาสตร์หวยแล้วกันนะครับ ทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอภิญญาของสมเด็จพระพุทธจารย์โต ครั้งหนึ่งนะครับ ท่านได้รับนิมนต์เนี่ยไปเทศนาต้องข้ามทะเลไปในปากอ่าวแถวเพชรบุรี พอดีตอนนั้นนะครับ เกิดลมพายุพัดนะครับ ทะเลก็มีคลื่นนะครับ คนแจวเนี่ยแจวเรือก็ เหมือนจะสิ้นสตินะครับ เพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุ ตอนนั้นนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตก็เลยปลอบใจว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะช่วยแจวเรือไปเอง กล่าวจบนะครับ ท่านก็เอาพัดของท่านเนี่ยขึ้นมาโบกไปมาที่หัวเรือ ปรากฏว่าคลื่นลูกโตๆนะครับ เหล่านั้นก็แตกออกสองข้าง เว้นช่วงกลางเอาไว้นะครับ ก็เป็น น้ำอันราบเรียบนะครับ จนกระทั่งเนี่ยท่านเดินทางมาถึงจุดหมายนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราว ปาฏิหาริย์อภิญญาของท่านนะครับ และก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็กำลังเทศนานะครับ จู่ๆท่านก็ยกพัดขึ้นมา แล้วก็ปัดไปทางซ้าย ปัดไปทางขวา ทีนี้พอมีคนถามท่าน ท่านก็บอกว่า ไฟไหม้จ้ะช่วยเขาดับไฟ ไฟไม่แรงซะด้วยสินะครับ ทีนี้ผู้ได้ฟังก็จดวันเดือนปี วันที่ถามท่านนะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบดูว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดจริงหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดจริง ๆ นะครับ วันนั้นก็ปรากฏว่ามีลมพัดนะครับ เปลี่ยนทิศทางทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ยก็สงบลง และอีกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการที่ท่านเป็นพระที่ไม่ยึดติดในตำแหน่งนะครับยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ เมื่อครั้งที่ท่านเนี่ยได้ไปช่วยเด็กแจวเรือนะครับ ก็คือช่วยเข็นเรือนะครับตอนนั้นเรือติดนะครับ ทีนี้ชาวบ้านนะครับก็เห็นแล้วก็บอกว่าสมเด็จเข็นเรือนะครับ ก็ลองตะโกนมานะครับอันหมายถึงว่าท่านทำสิ่งที่ไม่คู่ควรกับตำแหน่งของพระราชาคณะนะครับ แต่ท่านก็กลับร้องกลับมานะครับว่าเปล่าจ้าขรัวโตเข็นเรือจ้าสมเด็จท่านอยู่บนเรือโน่น โน่นไงพัดยศโน่นแหละสมเด็จนะครับหมายถึงว่าท่านก็มีพัดยศของท่านเนี่ยอยู่บนเรือนะครับ แต่ตัวท่านเองนั้นลงมาเข็นเรือนั่นเองนะครับ ท่านก็ไม่ยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์นั่นเอง แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขนะครับ ที่มานอนทับจีวรของท่าน ท่านก็ไม่ไล่มันไปนะครับ แต่รอให้มันตื่นแล้วจึงเอาผ้าเนี่ยมาคลอง แสดงให้เห็นว่าท่านนั้นละสักกายทิฏฐิหรือการยึดติดยึดถือตัวตนนะครับ มองเห็นว่าที่แท้แล้วมนุษย์และสัตว์ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดนะครับล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันทั้งสิ้น สำหรับเรื่องราวการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านได้กลับจากกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งตอนนั้นท่านได้อ่านจารึกนะครับ ซึ่งก็แปลออกมาแล้วเนี่ยจึงได้พบกับความมหัศจรรย์นะครับของการสร้างพระเครื่องในยุคโบราณ ท่านก็ได้ทำผงวิเศษนะครับ โดยการใช้วิธีการลบผงบนกระดานชนวน โดยการเรียกสูตรนามสนธิจนครบนะครับ ลบแล้วเขียนใหม่นะครับ เรียกกันว่าลบถม กำกับด้วยพลังจิตทุกขั้นตอนจนกลายเป็นผงนะครับ ที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณและทรงอิทธิฤทธิ์นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ ท่านก็ได้เก็บรวบรวมเกสรดอกไม้ จากดอกไม้แห้งและพวงมาลัยที่บูชาพระทั้งในกุฏิของท่านและในพระอุโบสถวัดระฆัง แล้วก็มีว่านและของมงคลต่างๆนะครับ ที่ท่านได้ มาในระหว่างธุดงค์ผสมกับข้าวปากบาตรที่ท่านได้ทำการแบ่งบูชาพระพุทธด้วย ท่านเจ้าคุณธรรมถาวรศิษย์ใกล้ชิดสมัยเมื่อเป็นสามเณรได้เล่าว่า ท่านได้ให้เอาปูนหอยสีขาว ผสมกับวัสดุต่างๆ แล้วเอาลงโขลกในครกนะครับ ผสมกับน้ำอ้อย และน้ำมันตังอิ้วจนเหนียวได้ที่จึงนำมากดในแม่พิมพ์นำไปตากแห้งไว้ในกระด้งนะครับ เป็นขาวๆไป เมื่อพระแห้งดีแล้ว จึงเก็บรวบรวมใส่หีบไม้นำไปไว้ในพระอุโบสถ ให้พระและเณรเนี่ยสวดปาฏิโมกข์และเจริญพระพุทธมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นช่วยปลุกเสก จากนั้นจึงนำมาอธิษฐานด้วยฤทธิ์ของการเจริญวิปัสสนาจนถึงอภิญญา เมื่อท่านปลุกเสกจนดีแล้วนะครับ จึงนำมาแจกให้กับผู้ที่เห็นสมควร ไม่ได้แจกเป็นของชำร่วยแต่อย่างใด ผู้ใดที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมก็จะมอบให้ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์หรือขุนนางข้าราชการ หรือคนเข็นใจ ล้วนอยู่ในข่ายที่ท่านจะมอบให้ทั้งสิ้นนะครับ อย่างเสมอหน้ากัน ใครได้ไปก็เล่าลือกันว่ามีอภินิหารดี จึงมีผู้มาขอพระนะครับกับท่านเนี่ยแต่ท่านก็ไม่ได้แจกอย่างฟุ่มเฟือย แม่ค้ารายหนึ่งนะครับเรียกท่านว่าหลวงพี่โตได้มาขอพระสมเด็จไปทำการค้าขายท่านหยิบให้แล้วก็สั่งว่า รวยแล้วอย่ากลับมาหาฉันอีกนะฉันไม่ชอบเศรษฐีแม่ค้าคนนั้นนะครับก็ร่ำรวยในเวลาต่อมาแต่ไม่กล้ามากราบนมัสการท่านนะครับก็ให้แต่ลูกหลานเนี่ยนำของนะครับมาถวายท่านนำอาหารภัตตาหารต่างๆมาถวายท่านนะครับทีนี้เมื่อมีคนตำหนิว่าทำไมไม่ไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเลยแม่ค้าก็ตอบว่าไปไม่ได้หลวงพี่โตท่านปากศักดิ์สิทธิ์นักท่านห้ามไปหาก็ต้องไม่ไปเดี๋ยวจะเดือดร้อน เรื่องราวความสำคัญนะครับของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับก็มีอยู่หลายประน้อยนะครับเพราะสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับเป็นผู้ควบคุมการสร้างอย่างใกล้ชิดนะครับผ่านมือท่านทุกองค์ แล้วท่านก็สร้างด้วยจิตอันเปี่ยมด้วยเมตตาไม่ได้หวังในความมีชื่อเสียงนะครับหรืออวดอ้างตัวตน แล้วก็ปลุกเสกด้วยอภิญญาจิตนะครับซึ่งก็เป็นอภิญญาจิตที่ท่านเนี่ยได้ร่ำเรียนมานะครับตลอดระยะเวลาที่ท่านครองสมณเพศนั่นเองนะครับผู้คนที่นำไปติดตัวเนี่ยก็หวังให้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับและเป็นพุทธานุสติให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็เป็นพระที่มีความงดงามนะครับครบทั้งพิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหาสาระอันเปี่ยมไปด้วยศิลปะแล้วก็มีอายุเนี่ย100 กว่าปีเลยทีเดียวในปัจจุบันนี้นะครับถือว่าเป็นวัตถุโบราณครับสำหรับเรื่องราวบูชานั้นนะครับก็เท่าที่ทราบมานะครับก็มีราคาถึงหลักล้านนะครับแล้วก็หลายสิบล้านด้วยนะครับแต่ก็ยังมีผู้คนเนี่ยพวกที่เป็นมหาเศรษฐีนะครับหรือเป็นเศรษฐีเนี่ย มักจะหาทางมาเป็นเจ้าของให้ได้นะครับแต่ก็ปรากฏว่ามีของเก๊ของปลอมก็มีจำนวนมากเช่นกันนะครับแต่ก็ยังมีผู้คนเนี่ยพยายามที่จะเสาะแสวงหามาเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่เปรียบเหมือนดั่งจักรพรรดิ ของพระ